ลุ้นกันครับ6แต้มเต็มของอุทัย หรือ BG จะแย่งแต้มมาได้คือ3แต้มหรือจะออกด้วยการเจ้าในคู่นี้ติดตามครับ เริ่มเกมครับอุทัยของบาลอนนะครับบุกจากซ้ายมาขวาครับในชุดสีแดงดำเข้มเลยครับส่วนทีชาร่า บีจี ปทุมข่าวล้วนมาก่อนนะจ๊ะแล้วขึ้นเกมมาครับไซโตะบอลฉลับครับพิธิวัฒน์ เสีย วัฒนาพลายนุ่มสวิตเปลี่ยนมาไม่ผ่านครับโดนดักไว้ได้แล้วดูครับอีกซานโอ้โห อะไรกันครับเนี่ย บอลฉลับโยนชนเสาเด้งมาโดนโกรับได้ อีกซานมงตั้งมาวัฒนาพลายนุ่มดัก แล้วยกมาตรงนี้ติด ไซโตะให้มาชนาทิพย์ต่อมาอีกซานโอ้โห เริ่มเกมมานี่ได้ยิงไป2ครั้งแล้วครับ BG มาไม่ถึงครับ โอ้มีพรรษาด้วยครับอุทัยให้มาตรงนี้ ชิโกซี่เอมบ้า ชิโกซี่เอมบ้าแล้วดูความจัดจ้านโอ้โหหลุดไป2บาลอนแล้วให้มาโอ้โหไม่ผ่านครับบอล อิกซานชนาทิพย์ พิธิวัฒน์ ติดครับคิมมินยอก โอ้โหแล้วหลุดมาเลยวิลเลนโมตาบาลอนวิลเลียนโม ตา1-1-1-1-0มาแล้วครับบาลอน
โอ้โห แล้ว เป็นอุทัยนำอีกแล้วครับ
โอ้โห
โอ้ตอนนี้ต้อง เรื่องของความมั่นใจด้วยนะครับ BG
มันมีโอกาสยิงนะและชนเสาก่อนด้วยอ่ะชนเสาไม่พอเด้งมาโดนโกครับ
แล้วดูครับ โอ้โห ลูกสวนตรงกลางสนามเนี่ย บุกขึ้นไปสูงแล้วทำไม่ได้โดนสวนแล้วก็บาลอนเฉียบคมด้วยครับ นิ่งแล้วก็ยิงเฉียบขาด ดูครับไม่ล้ำหน้าครับลูกจ่ายจากตรงกลางสนาม แล้วมาคนเดียวเลย
ก็ดูเขายิง คือเลือกยิงจังหวะดีนะครับคือไม่ได้มีการเลี้ยงตัดเข้าในก็เลือกเลยครับโอกาสจะหลุดกรอบก็มีครับเพราะว่าถ้าเลือกตัดเข้าในมันจะ เปิดช่องกว่านี้และอาจจะยิงง่ายกว่าแต่ก็อาจจะโดนตัดได้ครับ บอลของ BG ครับ ไซโตะ อ้อมหลังไปแล้วมีตัว ให้มาไม่ผ่านนะครับเอาครับจะโดนสวนกลับขึ้นมาช็อตนี้เอาแล้ว BG แย่งมาได้อีกซาน
แล้วโอ้โห
โอ้โหสองโอ้โห
ซับโอ้ ย
อะไรกันครับเนี่ยโอ้โห
ต้องไปทำบุญแล้วนะครับ
สามเสา
สองเสาไม่เข้าครับ
รวมต้นเกมนี่คือ3เสาแล้วครับเอาเข้าไปเอาอีกทีหนึ่งอีกซานมาไซโตะชนาทิพย์คืนมาอีกทีคือชนาทิพย์ให้มาลูกนี้แล้วจุดโทษครับ อย่างนี้จุดโทษครับเอา
โอ้กรรมการหล่อเชียว
คุณมองกรรมการ
ครับ
โอ้โหเกมอย่างมันแม่งมองกรรมการโอ้โห เอาถ้าชนเสาอีกทีให้มันรู้ไปเอากฤษดาวงแก้วครับทีชาร่าดวลกับโกบาลอนแล้วเอาแล้วครับกลับสู่เกมได้มีบ้างครับนาทีบาปลูกนี้ครับทีชาร่า
โอ้โห ยังถือว่านิ่งครับยิงจุดโทษเข้าไปไล่มา1-1โอ้แต่จังหวะก่อนหน้านี้ครับมีโอกาสยิง2ครั้ง ชนเสาแรกแล้วก็ชนเสา2ครับ
เนี่ยมาเต็มเลยครับโอ้อย่างนี้ไม่มีดวงแล้วมั้งนี่จะครบ1 เดือนแล้วครับจะ4 เสาแล้วครับผม
โอ้โห
โอ้โห
แต่ว่าจังหวะนี้ก็มาได้จุดโทษครับมีการทำฟาวล์กันแล้วก็ ถือว่านิ่งครับ
เอานะ ยังพอ อย่างน้อยก็กลับสู่เกมได้ครับ ไม่จบครึ่งแรกด้วยการตามหลัง แล้วครึ่งหลังมันมักจะมีทีมที่เล่นไม่ดีกว่าแต่มักได้อีลาฟานดอเลาะมาอีลาฟานยกมาแล้วเสียอยู่อีกทีนึงยังได้อยู่ยกมาอีกทีครับอีลาฟานเข้าซ้ายแล้ววนมาถึงเจมส์เลฟฟอร์ดต่อมาแล้วโอ้โห
แล้ว โอ้โห
ทำไมมันง่ายจังเลย 2-1 ของบาลอน
โอ้ต่อบอลกันสวยครับแล้วก็ยิงลูกนี้เฉียบขาดเลยครับ โดนก่อนอีกแล้วครับบีจี
บอลลอนวันนี้มันหล่อเว้ยเฮ้ย
ดูครับ จังหวะขึงเกมอยู่หน้ากรอบเขตโทษก็จ่ายกันไปจ่ายกันมาครับแล้วดูบีจี
โอ้โห
ไล่ไม่จนครับแล้วก็โดนยิงเข้าไปง่ายๆ
แล้วก็ถ้ายิงช็อตนี้ก็ถ้าดูจากทรงนี้ยิงลอดดักแน่นอนครับ
ดูครับแตะมาคราวนี้โล่งเลยแล้วโอ้โหยิงดีด้วยครับ
เดี๋ยวดูครับ นี่ครับเป็นไงยิงลอดดักฮะ แล้วบอลของ BG มาอีกทีนึงชนาทิพย์ยิง
เอ้าโอ้โห
ไม่เข้ากรอบ
ได้บุกขึ้นมาจบด้วยการยิงครับ ดูครับหน้ากรอบเขตโทษ ใช้ชนาทิพย์นะครับยิงลูกนี้
คือในโมบายใช้ไม่เยอะนะชนาทิพย์แต่ถ้าในคอนโซลเนี่ยก็ ไม่เคยขาด ยังเปลี่ยนตัวไม่ได้เล่นกันต่อแล้วบอลทะลุมาช็อตนี้ ให้มาที่ไซโตะตวัดกลับมาไม่มีอะไรอีกครับ ท้ายเกมแล้วครับเต็มที BG กลับสู่เกมแล้วมีการเปลี่ยนตัวมาดูกันเลยครับแล้วขึ้นมาจากกิจลาภตระกูลจากกิจลาภตระกูลคือมาชนาทิพย์ของมาแล้วจริงโอ้โหชนเสาครบแล้วครับตีเสาโอ้โห ไปทำบุญอย่างเดียวครับ BG โอ้โหยิงชนเสาอีกแล้ว ถึงจะเป็นเสานอกก็เถอะครับแต่มัน4 เสาไปแล้วครับ
อืม
โอ้โหครบอาทิตย์จนได้เหมือนที่แฟนเอาละครับและเกมไม่จบด้วยต้องดูว่าจะมีชนเสาเพิ่มหรือประตูได้ไหมคืนมาชนาทิพย์บอลฉลับครับเป็นเตะมุม
โอ้โหชนาทิพย์คนเดียววันนี้โอกาสนี่น่าจะ100 ครั้งแล้วครับ
นี่ล่าสุดครบเดือนแล้วครับ เสาห้านี่ไปทำบุญไป โอ้ย นี่เทเวศแล้วโว้ยเอา
เสาห้านี่หนังอาหลองเลยนะครับ
โอ้เสาห้าเขาบอกคนดวงแข็งครับแต่ไม่รู้จะดวงแข็งได้ขนาดไหนครับ เอาแล้วบีจีมาแล้วหลอด
แล้วโอ้โห
โอ้โห หลอดม่วงมันล่วงไปไหนไม่รู้ครับ แล้วถ้ามันโดนสวนโป้งเดียวมาเนี่ยรู้เรื่องนะเอาดูครับลูกนี้โอ้โหของมาสวยเหลือเกินแต่สุดท้ายไม่ผ่าน
โอ้โห แม่แล้ววันนี้นี่ทำอะไรก็ดีไปหมดครับบาลอน
เอา
นี่นะครับโอ้โห
เฮ้ย
แม่
ถ้าคุณดูให้ดีนะช็อตเนี้ย มันจะเห็นช็อตหนึ่งว่าเขาตั้งใจจะเล่นจับและเล่นต่อแต่มันเป็นการที่โกถอยหลัง1 ก้าวนะครับดูก่อนเลยนะเนี่ยครับพอย้อนมาจริงๆอ่ะ เนี่ยเห็นไหมมันควรจะเคลียร์จังหวะได้เลยครับ โอ้แต่กลายไปเป็นถอย1 ก้าวแล้วบอลกำลังจะเข้าโกเนี่ยครับ ไม่รู้ไปกดเปลี่ยนอะไรไปเปลี่ยนใจไหมว่าจะเล่นช็อตแบบไหนครับ โอ้แต่สุดท้ายโดนลงโทษครับ แล้วบอลของอุทัยเก็บได้ไหมไม่ได้ครับบอลของ BG มาแล้วให้มาช็อตนี้กินนิ่มสบายๆเคลียร์มาแล้วเรียบร้อยครับ โอ้โห6แต้มเต็มของอุทัยธานี นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
โอ้โหแล้ว BG วันนี้0แต้มครับ2เกม ทำไม่ได้ครับ
โอ้โห